ทำทำแทรมสวัสดีครับ ในครัวลุงต่าย บ้านพุทธรักษ์นะครับ จะพาไปกิน เป็ด กิน หมูกรอบ หมูแดงครับ ร้านอร่อยอร่อยนะครับ ร้านแป๊ะยิ้ม
มันถ้าไปกินวันนี้เขามีส่วนลดด้วยนะ ยี่สิบบาท
แป๊ะยิ้มนะครับร้านแป๊ะยิ้ม อ่ะเดี๋ยวไปทานกันนะครับมีติ่มซำด้วยนะร้านนี้นะฮะ โอเคนะครับ ไปเจอกันที่ร้านครับ ถนนสวยงามมากนะครับ การเดินทาง เป็น ไม่เป็นแอสฟัลต์นะเป็นลงคอนกรีตเลยนะครับ จาก มหาชนะชัยไปคำเขื่อนแก้ว ถนนสวยครับว่าถนนสวยถนนสะอาด <laughs> ว่ากันไปเนาะ ถึงแล้วนะครับมากินข้าวกันก่อน ร้านแปะยิ้ม เป็ด อบน้ำผึ้ง นะ โอ้ ข้าวหน้าเป็ดต้องมาแล้วนี่ ข้าวหน้าเป็ดดูดูเป็ดครับ เป็ดแซ่บๆเลย เป็ด เป็ดอบน้ำผึ้ง เป็ดย่างนะครับ สุดยอดเลย ก็หมูกรอบก็มี หมูกรอบหมูกรอบ บำรุงดีแท้ ในร้าน โอ้มีติ่มซำด้วย ติ่มซำติ่มซำ มีอะไรบ้างเนี่ย มันจะย้อนแสงไหมล่ะ
อืม
จะหรือนั่งข้างใน บริเวณร้านภายในร้านนะครับ
สั่งแบบรวมนะ
ดูเมนูนะครับเมนู ข้าวหน้าเป็ดข้าวหมูแดงข้าวหมูกรอบ บะหมี่เป็ดน้ำแห้งหมูแดงหมูกรอบ บะหมี่ลวก เป็ดสับ ตัวละห้าร้อยหกสิบครึ่งตัวสองร้อยแปดสิบ หมูกรอบสับหมูแดง ขนมจีบติ่มซำชุดละสามสิบข้าวเปล่า ไข่ต้ม เมนูข้าวบะหมี่ผสมสองอย่างหกสิบ สามอย่างเจ็ดสิบเพิ่มเกี๊ยวเพิ่มพิเศษสิบบาท โอ้ รวมนะครับมีเป็ด หมูกรอบหมูแดง หมูเป็ดก่อน อืม อะไร หมูข้าว หมูเขาพี่น้อง หมูเขาพี่เลยอ่ะ หมูกรอบ น้ำราดเขาอร่อยนะ หมูกรอบนุ่ม อืม อร่อย แบบหมูแดงนะครับ อืม ชอบน้ำราดนะ น้ำราดเขาอร่อยมาก น้ำราด อร่อยมาก ร้านแป๊ะยิ้ม ในจังหวัดยโสธรนะ แซ่บๆพี่น้อง ถ้าใครผ่านไปผ่านมานะครับ ร้านแป๊ะยิ้มติดถนน กลางเมืองเลยนะครับ ถนนกลางเมืองของยโสธรเลย ร้านแป๊ะยิ้ม
กินบ้าง กินบ้าง
อืม
ข้าวอีกไหมข้าว
น่าจะ
น่าจะ อืม
อร่อยเนาะ
อร่อย
น้ำราด ชอบน้ำราดเขามาก
กินกับพริกกับน้ำจิ้มอร่อย จุ๊บ อืม อืมน้ำซุปก็อร่อย หอม
ของแท้เลย
ครับ
คลุกกับ คลุกกับน้ำราดเนี่ยมันจะอร่อย อย่างนี้อร่อย ชอบแบบนี้ ถ้าน้ำราดอร่อยเนี่ยโอ้ต้องห่วง น้ำราดน้ำซุป
ถ่ายไปเรื่อยๆนะ
อืม
สามนาที
ยาวไปเลย อืม แบบ น้ำซุป เซ็ตรวม เจ็ดสิบบาท อย่าง อืม
เป็นกับร้อยหกสิบ ถ้าสามอย่างแบบใส่จานอย่างนี้นะ ก็ เจ็ดสิบบาทเนี่ยมันก็จะได้น้อยลงนะ ถ้าสองจานก็ร้อย สี่สิบ พอๆกัน เอาแบบนี้ดีกว่า
อืม
ได้เยอะด้วย
เพราะน้ำซุปอีกนะครับ เพิ่มน้ำซุป ยกซดเลยเมื่อกี้
น้ำซุปดูเหมือน
อืม
ดูเหมือนจะจืดแต่อร่อย
อร่อยอร่อย น้ำราดนะอร่อยน้ำซุป
นี่ไง อืม
อืม
ชอบกินขิงไม่ใช่เหรอเนี่ย
ใช่มันไม่เห็น เพียงไว้สามเลย ปกติก็มีขิง ก็ให้อยู่ แต่เราหายังไม่เจอ ร้านแป๊ะยิ้มนะครับ อืม หยุดก่อนก็ได้หยุดไว้ อิ่มแล้ว เกือบไม่หมด เยอะมาก อร่อยครับร้านแป๊ะยิ้มนะครับกลางเมืองยโสธรนะครับแนะนำเลย สำหรับคลิปนี้นะครับก็ ลุงต่ายพามากินนะครับ กินเป็ดกินหมูกรอบหมูแดงนะครับที่ร้านแป๊ะยิ้ม เป็ดอบน้ำผึ้ง คลิปหน้าลุงต่ายพากินพาเที่ยวที่ไหนนะครับก็คอยติดตามนะครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ